พระอานนท์กับโจรป่า ในสมัยพุทธกาล มีอยู่คราวหนึ่ง พระอานนท์เดินธุดงค์ไปในป่าลึกเพียงลำพัง ระหว่างทางเจอโจรป่าที่ดักปล้นชาวบ้าน โจรป่าผู้นั้นได้จี้พระอานนท์และพูดด้วยเสียงแข็งว่า พระคุณเจ้ามีอะไรติดตัวมาบ้าง เอามาให้ข้าหมด แต่พระอานนท์กลับตอบด้วยเสียงเรียบสงบ โยม ข้ามีเพียงจีวร บาตร และจิตใจที่สงบ ไม่มีทรัพย์สินให้ปล้น โจรป่าโกรธ ตะโกนว่า ข้าไม่เชื่อ ถ้าไม่ให้ ข้าจะฆ่า พระอานนท์จึงมองตาโจรด้วยความเมตตาแล้วพูดว่า โยม แม้เจ้าจะตัดแขนข้า หรือฆ่าข้าไป แต่เจ้าก็ตัดเมตตาในใจข้าไม่ได้เลย คำพูดนั้นทำให้โจรป่านิ่งงัน รู้สึกสะท้านในใจ เหมือนมีแสงสว่างบางอย่างส่องลงมา เขาถามอย่างสั่นเครือว่า ทำไมพระคุณเจ้าถึงไม่กลัวข้าเลย พระอานนท์ตอบว่า เพราะข้าไม่เห็นว่าเจ้าเป็นศัตรู ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นเพียงผู้หลงทาง หากเจ้าเปลี่ยนใจ ข้าก็พร้อมยินดีต้อนรับเจ้าเข้าสู่ทางธรรม โจรป่าฟังแล้วถึงกับนั่งลงร้องไห้ เขาสำนึกในกรรมที่ตนทำ และขอให้พระอานนท์นำตนไปสู่ทางธรรมในวันนั้นเอง